มันรู้ว่ามันมีอาหารอยู่หม้องนี้ มันกำลังพากันไต่บุ่มบ่ำบุ่มบ่ำมา เต็มเลย พู้นน่ะตัวนี้นะ มันมากินบักหุ่งกับผักอยู่นี่แหม เอามาถิ่มใส่นี่เด้อ เต็มเลยพู้นน่ะ พู้นน่ะ ปาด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  หอยทากดำแหม พอตัดหญ้าออกแล้วเต็มบัดนี้ พู้นน่ะกำลังไต่มาพู้นน่ะ โพดโพหลาย อื้อ ตัวนี้ก็